ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับเพจสวนอินทร์เรียนรู้นะครับเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับครับในวันนี้ผมเอาข้อสอบนะครับ Pre-Test ของโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่นะครับมาให้น้องๆได้ดูกันนะครับซึ่งเอามาแค่แปดข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับเป็นข้อสอบเก่า ผมย้ำว่าเป็นข้อสอบป .หก เข้าม หนึ่ง ถ้านะครับน้องๆทุกคนเคยทำข้อสอบเก่ามาก่อนล่วงหน้าเนี่ยย้อนหลังไป สามถึงสี่ ปีผมรับรองว่านะครับน้องๆต้องทำได้ เรื่องที่สำคัญคือการเขียนในรูปของการกระจาย นะครับการแก้สมการ ร้อยละเปอร์เซ็นต์นะครับหาหรมครนโดยเฉพาะหรมครนที่มีเศษทำยังไง หรมย้ำนะครับหรมที่มีเศษนะครับให้เอาเศษมาลบแล้วไปหาหรมแต่ถ้าครนที่มีเศษหาครนก่อนนะครับแล้วเอาเศษไปบวกที่หลังนั่นคือวิธีการหาถ้าโจทย์มีคำว่าพร้อมให้คุณนะครับ หาครนทันทีไปดูในแปดข้อนี้กันเลยครับ